สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในครั้งที่2ในเรื่องของแสงและการมองเห็นนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของผลของความสว่างที่มีต่อการมองเห็นค่ะ มาดูกันว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนเรียนเราจะมาดูว่าจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้คือการรวบรวมข้อมูลและเสนอแนะแนวทางป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตาจากการมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม เด็กๆยังจำเรื่องของการทดลองครั้งที่แล้วได้ไหมคะ เราจะทำการทดลองแล้วเรามองเห็นว่าวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้นั้น เราจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อมีแสงจากวัตถุนั้นเคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรง อย่างวันนี้คุณครูเอาหิ่งห้อยเข้ามาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะมองเห็นแสงจากหิ่งห้อย ซึ่งเป็นแสงที่เกิดจากขึ้นเองตามธรรมชาติ แสงจะพุ่งเข้าสู่ตาเรา เราก็จะมองเห็นเป็นหิ่งห้อยได้ค่ะ ทีนี้แต่วัตถุบางอย่างนะคะ อย่างดาวฤกษ์ที่เป็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ในเวลากลางวันเราไม่เคยมองเห็นแสงดาวฤกษ์เลยใช่ไหมคะ เป็นเพราะอะไรเด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่า เป็นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์มีความสว่างมาก มันก็เลยบดบังแสงจากดาวฤกษ์ไป ทำให้เรามองไม่เห็นดาวฤกษ์ค่ะ แต่ถ้าเป็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง การมองหรือเวลาที่หนูเขียนแผนผัง แผนภาพก็จะเปลี่ยนไป คือเราจะมองเห็นได้เมื่อมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงมากระทบที่วัตถุนั้น แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเราโดยตรง อย่างเช่นในวันนี้ครูเอารูปลูกฟุตบอลมาให้หนูดู แสงจากดวงอาทิตย์จะมากระทบที่ลูกฟุตบอลค่ะ แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเรา เราก็เลยมองเห็นเป็นลูกฟุตบอลได้ ทีนี้มาดูว่าผลของความสว่างมีผลต่อการมองเห็นยังไงนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะ เราก็จะหันตัวหนังสือเข้าสู่แสงจากดวงอาทิตย์ หรือแหล่งกำเนิดแสงอื่นๆ เช่นหลอดไฟ เพื่อให้นักเรียนอ่านหรือมองเห็นได้อย่างสบายตา และเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าแหล่งกำเนิดแสงที่เรามีมันแสงจ้ามากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าแสงจ้ามากเกินไปจะมีผลต่อดวงตาของเราคือทำให้เรารู้สึกตาพร่า เด็กๆรู้จักคำว่าตาพร่าไหมคะ ตาพร่าคือมองแล้วก็จะไม่ค่อยชัด เมื่อมองไปนานๆมันจะมองไม่ชัดค่ะ และเมื่อถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้าอาจจะทำให้ตาบอดได้แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นแสงสว่างที่มีน้อยเกินไป คราวนี้เด็กๆเคยทำไหมคะเวลาหนูแอบเล่นมือถือตอนเข้านอนแบบนี้มันก็ส่งผลต่อดวงตาของเราเหมือนกันคือจะทำให้เราปวดตาเพราะเราจะต้องเพ่งตามองกับวัตถุมากเพราะนั้นเนี่ยไม่ควรใช้เป็นเวลานานๆไม่ควรทำแบบนี้เป็นเวลานานๆนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอันตรายจากการมองในที่ที่มีแสงไม่เหมาะสมได้อย่างไรข้อแรกเลยนะคะจะต้องทำกิจกรรมในบริเวณที่มีแสงสว่างพอเหมาะ ข้อ 2 คือถ้าหนูจำเป็นต้องเห็นของที่มีแสงสว่างจ้าๆอย่าจ้องมองนานเกินไปหรือถ้าหนูอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างมากๆก็ควรสวมแว่นตากันแดดหรือมีหมวกไว้หรือถ้า ไม่มีอะไรเลยใช้มือป้องก็ได้ส่วนข้อ 4 นี้นะคะเด็กๆเคยใช้นานไหมเวลาที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือไม่ควรจ้องจอเป็นเวลานานๆควรจะมีเวลาพักบ้างนะคะและข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากไม่มองจอโทรศัพท์มือถือในห้องที่ปิดไฟมืดหรือแอบคอมพิวเตอร์หรืออ่านหนังสือก็ได้ถ้าในห้องที่ปิดไฟมืดเป็นห้องที่มีแสงที่ไม่เหมาะสม ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการที่จะป้องกันตัวเองจากอันตรายจากการที่มีแสงไม่เหมาะสมถ้าจบจากคลิปนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบบันทึกฉันรู้อะไรด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ